สวัสดีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูต้นฝรั่งกิมจูเนาะที่เราปลูกไว้นะคะ ฝรั่งกิมจูเนี่ยน่าจะณวันนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสองเดือนเนาะขาดอีกวันสองวันก็ตีไปสองเดือนแล้วกันนะคะ ค่ะสภาพต้นเขาก็จะประมาณนี้เริ่มมีออกดอกออกอะไรบ้างแล้วนะคะ วันนี้ว่าจะหยิบกรรไกรมาตัดตัดยอดตัดอะไรเพื่อตัดแต่งกิ่งเขาอะนะคะแต่ว่า พอมาถึงแล้วกรรไกรหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ โดยส่วนตัวก็มองว่าก็เขาก็แตกดีอะเนาะ ก็แตกดีอยู่ ในสภาพของการให้ดินให้ปุ๋ย ในระดับหนึ่งที่ค่อนข้างไปทางน้อยนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ย อาจจะให้ไม่ทุกวันเหมือนคนอื่นเขานะคะ อืม ลมมันจะค่อนข้างแรงจับไปไว้ก่อน ค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นว่านี่เนาะเขาก็เริ่มมีการแตกดอกออก แตกดอกแตกยอดแตกอะไรพวกนี้ออกมาบ้างแล้วนะคะพอเข้าสู่เดือนที่สองเนาะ อาจจะไม่โตเท่าสวนอื่นนะคะแต่ว่าก็โตอยู่ ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่เพิ่มเนาะ อย่างที่บอกนะคะต้นต้นมะละกอเนี่ยเราเริ่มจับจุดเขาได้แล้วว่าเขาชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะแต่ฝรั่งเนี่ยเรายังจับเขาไม่ถูกว่าเอ๊ะเขาชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ ค่ะ เพราะเอ่อใส่ตัวเพลี้ยเนี่ยเนาะพวกไอเขาเรียกอะไรนะน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำเราอาจจะเป็นคนที่มือหนักหน่อยนึงเนาะ ผสมน้ำเยอะไปหน่อย ใบมันก็จะไหม้ยอดก็จะไหม้นะคะ เออมันก็เลยทำให้ต้นเขาอาจจะชะงัก ลองนั่นลองนี่ใส่ก็ ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลดีเท่าไหร่นะเราว่านะ สำหรับตัวกิมจูนะคะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเราก็ใส่อยู่เหมือนกันหรือว่าเราใส่พร้อมๆกันหลายๆอย่าง ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะ ก็คืออาจจะมีทั้งใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกเนาะใส่ปุ๋ยคอกด้วยฉีดพ่นตัวน้ำส้มควันไม้ทางใบด้วยนะคะแล้วก็ใส่ใบเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ปูนขาวอะค่ะโรยปูนขาวด้วย แล้วก็มีเนี่ยแหละ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะที่เอาใส่ๆไปพร้อมๆกันเนาะ ก็เลยอาจจะทำให้เขา เขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มตรงไหนก่อนหรือว่า ยังไงนะคะต้นเขาก็อาจจะแบบสับสนนิดนึงแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มแตกไหมอะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ อืม ตัวฝรั่งนี้เราก็ดูดูคลิปของคนอื่นๆเขามาเยอะเนาะคนที่เขาเก่งๆกันนะคะ เราก็มาลองทำดู อืม เราก็มองว่าของเราก็ยังยังไม่ค่อยพอใจสำหรับของเราเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ที่บอกนะคะว่าในตอนที่ปลูกแตงโมเอ้ยไม่ปลูกเอ่อกิมจู กิมจูนะคะเราก็จะมีปลูกแตงโมด้วยปลูกนี่ต้นแตงโมใส่ไว้แต่ว่า จากที่ดูยังไม่เจอ ยังไม่เจอลูกที่เป็นลูกเมียเลยอ่ะมีแต่ลูกผู้เอ้ยอะไรนะเกสรตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สงสัยจะปลูกเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีลูกเลยค่ะ อืม ก็ไม่เห็นนะคะนี่ที่บอกนะคะใส่ปุ๋ยเยอะไป อาจจะปุ๋ยเยอะอะไรเยอะ มันก็เลยเนี่ยยอดก็เลยจะไหม้ ไหนอ่ะนี่ค่ะ ยอดก็เลยจะไหม้ไหม้เนาะ อืม อันไหนทนไม่ได้ยอดเขาก็จะไหม้ไปแต่ถ้าเกิดอันไหนที่เขาทนได้หรือว่าต้นเขาพร้อมเนาะ อาจจะแข็งแรงกว่ากันอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้เขา เออโตไวแล้วก็มียอดออกมาได้นะคะ แตงโมก็ <laughs> รอไอ้นี่ไปแล้วกัน ดูต้นอย่างเดียวค่ะไม่มีลูก ไม่มีดอกอันนี้ก็ใบเก่ามันเนาะใบเก่าที่มากับ กับคนขายที่มาแรกๆเลยอะค่ะใบพวกเหลืองๆเนี่ยเนาะ น่าจะหมดวาระของเขาแล้วขอเด็ดออกแล้วกันนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่แล้วนะคะนี่พวกนี้ก็เป็นใบใหม่นี่สภาพใบไหม้นะคะ มือหนักไปหน่อย ค่ะเดี๋ยวต้องลดลดปริมาณลง สำหรับตัว ตัวฝรั่งเนี่ยอ่าพวกกำจัดเพลี้ยกำจัด หนอนกำจัดอะไรพวกนี้เนาะเรายังจับจุดเขาไม่ได้นะคะว่า นี่เห็นไหม นี่เอาเด็ดออก ลงน้ำไป ไปเชิญลงไปอยู่ในน้ำ เรายังจับจุดเขาไม่ได้นะคะว่าว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ เออแบบไหนถึงจะเหมาะกับเขาเนาะหรือเหมาะกับสวนเราอะไรประมาณเนี้ย อืม เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เหรอเราก็มองว่า ฉีดทีไรใบเราไหม้ตลอดเราก็เลยยังไม่ค่อยกล้า จะลดปริมาณลงแล้วก็ก็ดมกลิ่นดูแล้วก็ ก็มองว่า <laughs> กลิ่นมันไม่ค่อยมีมันจะเอาอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมเริ่มมาแล้ว อืมฆ่าไปเลย นี่นะคะ เสียดายอ่ะกรรไกรไม่ได้เอามา ไม่งั้นก็จะได้ตัดแต่งกิ่งกับเขาไปด้วย เนี่ยแต่ใบเขา แต่ใบเขาก็โอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นใบเหลืองๆนี่คือใบเก่าเขาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยที่เหลืองๆเนี่ย ไอ้ที่ใบใหม่ๆนี่คือที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ ค่ะ ที่แตกขึ้นมาใหม่แล้วก็ เนี่ยเริ่มโตแล้วนะ อืม ก็ ก็โอเคอยู่นะ อืม เดี๋ยวเราค่อยมาเด็ดดอกออกวันว่างนะคะ เดี๋ยวเด็ดดอกให้เนาะ อืม ก็พอใจในระดับหนึ่งในสำหรับสวนของเรานะคะ พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ น้ำก็เลย นี่มีท่วมขัง เราก็เลยโชคดีของเราไป เราไม่ต้องรดน้ำ เนี่ย ต้นเขาก็จะประมาณนี้แหละ เด็ดใบ เราไม่อยากเด็ดใบอ่ะ เพราะเด็ดแล้วรู้สึกว่า มันฉีกลงข้างล่างด้วย นะ เอาไว้รอกรรไกรเราพร้อมแล้วเราค่อยมาเด็ดมันอีกทีนึงแล้วกัน นี่เห็นไหม นี่ก็จะเริ่มมีดอกมีอะไรออกแล้ว แต่ว่า อันนี้เข้าสู่เดือนที่สองแล้วนะ เราก็จะใจร้ายเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เราจะลองไว้ผลอย่างละต้นละลูกสองลูกดูเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยว แต่หาแต่ว่าถ้าเกิดต้นไหนแบบเออสภาพเขาน่าจะยังไม่เหมาะยังไม่พร้อมจริงๆ เราก็จะยังไม่ไว้ ต้นนี้เราก็จะยังไม่ไว้นะคะ ไม่ไว้เนาะ เด็ดออก อืม เพราะว่า เราไม่รู้สิ เรามองว่ามันยังไม่แข็งแรงอะ รอให้โตกว่านี้อีกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวให้เรามีไม้มาค้ำอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆสำหรับกิมจู ให้ดูเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ